เฮลั่นถูกหวยยกอำเภอ เลขเด็ดพญาเต่างอยออกตรงเผง ชาวบ้านดีใจปลดหนี้แห่ฟ้อนรำแก้บน เมื่อเวลา 16 นาฬิกาของวันที่ 16 ธันวาผู้สื่อข่าวรายงานจากอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนคร หลังจากที่รางวัลเลขท้าย 2 ตัวออก 35 ทำให้มีเสียงเฮลั่นทั้งอำเภอ เพราะเลขดังกล่าวตรงกับพญาเต่างอยที่ให้ไว้ 3435 เล่นเอารวยกันยกอำเภอ นายเกษม เคนะอ่อน ประธานวัฒนธรรมตำบลเต่างอยได้กล่าวว่าเมื่อเลขท้าย 2 ตัวออก 35 ชาวบ้านถึงกับเฮลั่น บางรายถึงกับล้มลงนอนที่พื้นในบริเวณสวนสาธารณะเต่างอย เพราะออกตรงเผงกับคนรวย 18 ล้านที่มาซื้อลอตเตอรี่ไว้ทำให้บรรยากาศบริเวณลานเต่างอยคึกคักทันที ผมไม่เคยถูกมากขนาดนี้ ทั้งลอตเตอรี่และหวยอีกถูกเลข 6 หลักขึ้น เรียกว่างวดนี้ปลดหนี้ปลดสินต้องไปกราบพญาเต่างอยแล้วครับ ท่านเป็นเทพเจ้าให้โชคจริงๆ และที่สำคัญหายจนกันแบบยกอำเภอหรือทั่วประเทศครับ คอหวยคนหนึ่งกล่าวไว้แล้วเข้าไปกราบพญาเต่างอยและขอร้องไม่ให้ถ่ายภาพ ผู้สื่อข่าวได้รายงานว่าบรรยากาศทั่วไปในอำเภอเต่างอย บางหมู่บ้านถึงกับมีชาวบ้านออกมาฟ้อนรำแสดงความดีใจเป็นโชคส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ผมหมดหนี้หมดสินแล้วครับ แม้ราคาข้าวไม่ดีก็ไม่ต้องขายแล้ว เพราะได้โชคจากพญาเต่างอยมาช่วย พรุ่งนี้สงสัยคนแน่นแน่นอน คอหวยอีกคนได้กล่าวพร้อมกับโชว์ลอตเตอรี่เลขท้าย 2 ตัว 35 จำนวนกำใหญ่ แล้วออกไปฟ้อนลำทำเพลงด้วย นายจันทร์ชาวบ้านเต่างอย บอกว่าเมื่อวันที่คนรวยถูกลอตเตอรี่ 18 ล้าน มาไหว้พญาเต่างอย แล้วซื้อลอตเตอรี่วันแรก 3435 คอหวยพากันแห่ซื้อตามจนเกลี้ยงแผง ตนเหลือบไปเห็นจึงออกไปหาซื้อไว้กว่า 20 ใบ และเสี่ยงโชคใต้ดินจำนวนหนึ่ง งวดนี้ถูกรวมกันเป็นแสน ต้องกราบพญาเต่างอย พร้อมกับขอตัวไปทำบุญ